สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเช้าวันพุธที่ 21 กันยายน เพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาทในเชิงปัจจัยทางเทคนิค เพื่อนำไปใช้ประกอบการซื้อขายทองคำและค่าเงินบาท เมื่อคืนที่ผ่านมาอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ อายุ 12 เดือน ยังทรงตัวอยู่ที่ระดับ 4% ซึ่งสูงกว่า พันธบัตรสหรัฐอายุ 30 ปี ซึ่งอยู่ที่ 3.57% ทิศทางการประชุมของเฟดในวันนี้ตลาดให้น้ำหนักว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% หนุนให้ ค่าเงินดอลลาร์ ยังมีทิศทางแข็งค่า แต่ไปกดราคาทองคำให้อ่อนตัวลง กองทุน SPDR ถือ ลดการถือครองทองคำ จาก 957.92 ตัน ลงมาเหลืออยู่ที่ 953.32 ตัน ในด้านปัจจัยทางเทคนิค จากกราฟรายวัน ราคาทองคำปรับตัวลดลงและเคลื่อนตัวออกด้านข้าง ราคาทองคำแกว่งตัวอยู่เหนือแนวรับของจุดต่ำเก่าที่ 1,654 เหรียญ สัญญาณ Bullish Divergence ของ RSI เตือนว่าทองคำนั้นอยู่ในช่วงปลายตลาดขาลง ขณะที่สัญญาณ RSI เป็นลบ สัญญาณ DMI แสดงถึงการปรับตัวลง ราคาทองคำเคลื่อนตัวไปตามแนวโน้มขาลงระยะกลาง ภาวะขายมากเกิน จะกระตุ้นแรงซื้อกลับเข้าเก็งกำไร หนุนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นทางเทคนิค แต่จะเป็นการปรับตัวขึ้นเพื่อปรับฐาน ในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ 1,679 เหรียญและ 1,697 เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 1,646 เหรียญและ 1,626 เหรียญ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า 1,664 เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 1,646 เหรียญ และตัดขาดทุนในกรณีที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นปิดเหนือ 1,679 เหรียญ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ เมื่อราคาทองคำสามารถยืนปิดเหนือ 1,675 เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 1,697 เหรียญ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่า ราคาทองคำ ปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า 1,664 เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่าค่าเงินบาท มีการแกว่งตัวแคบๆและเคลื่อนตัวออกด้านข้างในทิศทางขึ้น หรือที่เราเรียกว่า Sideway Up ค่าเงินบาท เคลื่อนตัวไปตามช่องแนวโน้มขาขึ้น สัญญาณ Bearish Divergence ของ RSI เตือนว่า ค่าเงินบาทนั้นอยู่ในช่วงปลายตลาดขาขึ้นโดยมีกรอบล่างของช่องแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นทำหน้าที่เป็นแนวรับสัญญาณ DMI แสดงถึงทิศทางการปรับตัวขึ้น ภาวะซื้อมากเกิน จะกระตุ้นแรงขายออกมาเป็นระยะส่งผลให้ค่าเงินบาทปรับตัวลดลง ในระยะสั้นค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่37บาท25สตางค์และ37บาท55สตางค์ต่อ1ดอลลาร์และมีกรอบแนวรับอยู่ที่36บาท76สตางค์และ36บาท50สตางค์ต่อ1ดอลลาร์กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่37บาท25สตางค์ต่อ1ดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่37บาทต่อ1ดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนในกรณีที่ค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นปิดเหนือ37บาท25สตางค์ต่อ1ดอลลาร์และแนะนำให้เปิดสถานะซื้อเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่36บาท76สตางค์ต่อ1ดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่37บาทต่อ1ดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า 36 บาท 76 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และนี่คือทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาทประจำวันพุธที่ 21 กันยายน สวัสดีครับ